หมูลง ที่จริงคลิปนี้จะไม่ไม่มาบอกสูตรกับข้าวอะไรเยอะแยะนะ จริงจะมาคุยเรื่อง หน่อไม้ลงไปแล้ว แล้วเขาถามบอกแล้วเฮียจะไปเปิดร้านใหม่ที่ไหน เปิดไหม
อันนี้ขอคิดดูก่อน
ขอคิดดูก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยังอยู่กับเฮียเออร์ฮะ อ่ะเมนูต่อไปกระทะไม่ล้าง
หน่อไม้ครับผัดหน่อไม้
เริ่มเริ่มเผ็ด เริ่มเผ็ด เริ่มเผ็ดขึ้น อย่างอื่นไม่ต้องเอ่ยแล้วนะ ขาหมูก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นก๋วยจั๊บ นี่ขาหมูเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย เอามือจับจับยังอุ่นๆอยู่เลย อ่ะ อันนี้ผัดอะไรนะฮะ
ผัดหน่อไม้
ใส่หมูกรอบเนาะ
ใส่ใส่สามชั้น
ใส่สามชั้น
หมูกรอบแค่พรุ่งนี้ผัดไอ้ผัดหน่อไม้ผัดอะไร ไอ้ผัดผัดไอ้ คะน้า
อ่าคะน้า
หมูกรอบเป็นพรุ่งนี้ผัดคะน้า
หมูลง ที่จริงคลิปนี้จะไม่ไม่มาบอกสูตรกับข้าวอะไรเยอะแยะนะ จริงจะมาคุยเรื่องเฮียเขาจะขาย เนี่ยขายเนี่ยขายกิจการ ขายตึกด้วยขายกิจการด้วย ใครซื้อนี่ไม่ไม่ไม่เอาอะไรกลับเลยใช่ไหมฮะไม่เฮียไม่เอาอะไรไปเลยใช่ไหม
ราคานี้นะผมราคานี้นะ
อ่าราคานี้คือราคา คนละคลิปแล้ว <laughs> เฮียต้องพูดใหม่ นี่ราคาเท่าไหร่สิบกว่ากว่าสิบห้า
สิบห้า
ตอนนี้บอกบอกให้มาคุยกัน
แล้วคุยได้
คุยได้
สนใจก็อาจจะให้ลดให้
อืม ตึกตึกเฮียอะไรยังไงมั่งเนี่ย กี่ชั้นกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
สามชั้น ดาดฟ้าเป็นสี่ แล้วก็ห้าห้องนอน
อืม
สามห้องน้ำ
ครับ
แอร์สามเครื่อง พื้นที่ใช้สอยก็ สี่สิบวาขึ้นอ่ะพื้นที่ใช้สอยจริงๆโฉนดจริงๆตามโฉนดมันยี่สิบสอง
ครับ ครับ
แต่ที่ใช้สอยมันกว้าง เนี่ยปิด
ใช่
ได้พื้นที่กว้างจากข้างอีก เพราะว่าเราบอกหัวมุม
อืม
มาที่ช่องว่างนี่ก็ได้อีกอีก
ไง ได้ได้แต่บอกนะไม่ได้พาไปดูนะเพื่อนๆถ้าจะดูหรือถ้ามีความตั้งใจสนใจก็มา มาขอดูขออะไรเอาเอง แต่ที่รู้ๆก็คือว่าสามชั้น แล้วก็มีดาดฟ้าด้วยเป็นสี่
ครับดาดฟ้าเป็นสี่
หน่อไม้ลงไปแล้ว แล้วเขาถามบอกแล้วเฮียจะไปเปิดร้านใหม่ที่ไหน เปิดไหม
อันนี้ขอคิดดูก่อน
ขอคิดดูก่อน
แต่เปิดอันนี้คงไม่ทำแล้วละข้าวแกงก็หยุดแล้วไม่ไหวเหนื่อย
อืม แต่เรื่องของเรื่องวัตถุประสงค์คืออยากจะพักแล้ว พักแล้ว ลูกเต้าโตหมดแล้ว
ผัดไม่หมดแล้วผัดที่นี้ไม่ผัดไอ้หมูกรอบไอ้ สามชั้น ไอ้ผัดไอ้ คะน้า
ลงครับ ไม่ไม่ลงรายละเอียดมากนะฮะเรื่อง เรื่องกับข้าวเนี่ย เพราะเฮียเขาบอกหมดไส้หมดพุงแล้ว อ่ามีเมื่อกี้คุยอยู่คลิปที่แล้วอะไรนะหางหมูเขากำลังนิยม
หางหมูหางหมูต้องสั่ง
ต้องสั่งเฮียทำหมูกรอบแต่ว่าเกิดมีคนบอกว่าอ้าวแล้วเฮียไม่ทำหางหมูขาย ไม่ทำขาย ต้องสั่งใช่ไหมฮะ
ครับ สิบหางขึ้นไปนะ
อ่าสั่งสิบหางขึ้นไปคิดยังไง
หางหกสิบบาท
หางละหกสิบบาท ใส่โหระพา
โดมล้างหอยวางให้หน่อยเลย
ที่ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเห็นเฮียเขาทำหมูกรอบอร่อยมีบอกสูตรหมูกรอบด้วย แสดงว่าหางหมูทอดเดี๋ยวนี้ ที่เขาฮิตกันนี่เฮียก็ทำได้เนาะ
ได้ครับ
ทำได้
มันก็สูตรเดียวกันแหละ
อ่ามีเทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังมา เฮียทำเมื่อไหร่บอกนะโทรตามหน่อย
ครับ
จะมา บอกสูตร อันนี้มันสร้างอาชีพได้นะ
ได้ได้
เพราะว่าคนเขาเดี๋ยวนี้เห็นเอาไปขาย ตลาดนัดอ่ะ
ทำไม่ยากหรอกมันพูดถึง ที่แรกก็ยากนะ ทำจริงมันก็ไม่ยากนะเพราะว่า
อืม
ใช้เวลาใจเย็น
อ่าฮะ มันต้องทำสองวันเหมือนอย่างนี้ป่ะ
ครับมันต้องสองวันหมดแล้ววันเดียวไม่หมด
อืม
วันเดียวก็ได้เราทำเช้าเสร็จเย็นอย่างเงี้ยได้
เฮียเฮียทำเมื่อไหร่บอกนะผมจะมาต่อยอดถึงว่า เขาสั่งยี่สิบสามสิบหางผมก็เอาด้วย
ครับ
จะได้ แล้วก็ มาถ่ายทำด้วย อืม เสร็จแล้ว ไม่ได้พูดถึงการปรุงยังไงอะไรเลยนะ เพราะมีคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว นี่ฮะ หอมอ่ะ หอมอะไร หอม หอมกับหอมหน่อไม้
เรื่อง
หอมเครื่องเนาะ หอมพริก เฮียก็ปั่นสดด้วยในพริกเนี่ยนะ
ครับสดครับทุกวัน ทิ้งแปลกนะปั่นต้องใช้นะ
ใช่
ไม่เกินสองวันนะเน่า
ทิ้ง ใช่
แต่ถ้าไม่ปั่นมันก็อยู่ได้นานนะปั่นปุ๊บเนี่ย
อ่ะเฮียโช
สองวันเป็นน้ำแล้วพริก
อ่า ขอบคุณครับ งั้นก็คลิปนี้เท่านี้นะครับ
อะไร ทำไม ใส่หม้อไว้ดิ
ก็ที่พูดทั้งหมดนี่ตึกนี่ก็อยู่ซอย ซอย
ตรงข้ามเอกภาพสี่สามหลังซอยวัดละครธรรม
ตรงข้ามครับซอยวัดละครธรรมหลังตลาดพันนกฮะ มาได้ ช่วงนี้ ลงมานี่ นี่ฮะ แล้วก็ นี่เลย